ตี ฉันชอบกระเป๋าใบนี้มากเลย แต่ว่าราคามันแพงไปหน่อย
ถ้าคุณชอบก็ซื้อเลย อ่ะนี่เงิน ถ้าคุณอยากได้อะไรก็ซื้อนะ ของที่ผู้หญิงคนอื่นมี เจ้าหญิงของผมก็ต้องมีเหมือนกัน
แล้วเงินคุณพอใช้ใช่ไหม
พอสิ ผมมีเงินสำรอง
ขอบคุณนะ
นี่คือเงินของผมทั้งหมด ถ้ายังไม่พอไว้เดือนหน้าเราค่อยมาซื้อกันใหม่ ตอนนี้ผมยังมีเงินไม่มาก แต่ผมมีเท่าไหร่ก็ให้คุณหมดเลย
ที่รัก คุณดีกับฉันจังเลย ตี คุณยังจำได้ไหมว่าคุณกับแฟนเก่ารู้จักกันได้ยังไง
ต้องจำได้อยู่แล้วสิ ตอนนั้นนะ ผมถือดอกไม้ยืนรอเธออยู่ใต้หอ พอเธอเห็นผมเข้าก็
ดูเหมือนว่าคุณจะจำได้ทุกรายละเอียดเลยนะ
ผมจำไม่ได้ ผมรู้แค่ว่าเขาไม่ได้มีเหตุผลแบบคุณ และก็ไม่ได้สวยเหมือนคุณ มาก่อนหรือมาทีหลังมันไม่สำคัญ ที่สำคัญคือตอนนี้ผมรักคุณ ก็ผมอยากบอกทุกอย่างให้คุณรู้ไง
บริษัทต้องการย้ายฉันไปทำงานที่ปักกิ่ง เราสองคน
งั้นผมจะไปอยู่กับคุณด้วย จะได้ดูแลคุณได้ไง
แล้วงานของคุณล่ะ
ผมก็จะลาออกไง สำหรับผมแล้วคุณสำคัญที่สุด ถ้าคุณอยู่ที่ไหน ผมก็อยู่ที่นั่น ตอนนี้หน้าที่การงานผมกำลังไปได้ดี ผมอยากพยายามเพื่ออนาคตที่ดีกับคุณ
ถ้าอย่างนั้นเราก็พยายามไปด้วยกัน
ถึงเราจะอยู่ห่างกัน ถ้าเราเชื่อมั่นซึ่งกันและกัน ระยะทางก็จะไม่ใช่อุปสรรค
เราเลิกกันเถอะ
ทำไมอ่ะ ผมดีกับคุณขนาดนี้ คุณบอกมาผมทำอะไรผิด ผมจะปรับปรุงตัว
คุณไร้เดียงสาเกินไป ฉันมองไม่เห็นอนาคตของพวกเรา
ผมไร้เดียงสาตรงไหน คุณบอกวังนะคุณอยากให้ผมทำอะไรผมจะทำให้ทุกอย่างเลยเราไม่เลิกกันได้ไหม คุณอยู่ไหนผมจะรีบไปหาตอนนี้แหละ ฮัลโหล คุณคิดดีแล้วใช่ไหม คุณจำไว้ ผมตามใจคุณได้ทุกอย่าง แต่ถ้าคุณจะมางี่เง่าผมจะไม่ทน
ทำไมคุณต้องลบเพื่อนฉันด้วย ไม่รู้จักโอฉันหรือไง?